สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่รายการ NewsBeat จังหวะจีดจีดจีดของคนฟังเพลงนะครับ แน่นอนเห็นหน้าหล่อๆของผมอย่างนี้แล้วไผ่ปฏิวัติช่วยเจริญฮะหนุ่มหล่อหน้าตาดีมีเวลาให้รักเด็กไม่กินเผ็ดปลูกต้นไม้ สุขภาพแจ่มใสพลานามัยสมบูรณ์นี่นะครับอยู่ด้วยกันตรงนี้นะครับหลากหลายข่าวสารในวงการเพลงไทยนะครับที่จะนำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆทุกคนวันนี้จะมีอะไรกันบ้างรับรองว่าเต็มเอียดแน่นเอียดแน่นอนนะครับและตอนนี้จะมีอะไรกันบ้างไปพบกับช่วงแรกของเราเลยกับช่วงนี้ Beat Up ถ้าหากตอนนี้นะครับสาวๆคนไหนยัง 30 ยังแจ๋วอยู่นะครับต้องบอกว่าผู้หญิงสมัยนี้เนี่ย30เนี่ยถือว่ายังอยู่ในวัยที่ นะครับเข้าท่าเข้าทางอยู่ ซึ่งสมัยนี้นะครับผู้หญิงเนี่ยอาจจะมีแฟนที่เด็กกว่า ซึ่งไม่แปลกเลยนะครับว่าผู้หญิงเนี่ยจะมีอายุที่มากกว่า และผู้ชายจะมีอายุที่อ่อนกว่านะฮะและวันนี้ไผ่มีความคิดเห็นนะครับของผู้ชายทั้งหลายกับผู้หญิงวัย 30 มาฝากกันด้วยนะครับไปดูกันเลยฮะ
30เลยเหรอครับ
เหมือนเอามาเป็นเพื่อนแม่อะพี่
เขาแก่แล้วความคิดก็หัวโบราณโบราณนิดนึง
เขาอาจจะให้คำปรึกษาที่ดีกว่า
เข้าใจแบบเราว่าแบบเขาเคยผ่านชีวิตนี้มาแล้ว
ผมว่าเขาต้องแซ่บมากเลยพี่
30เลยเหรอ
30
คุณดีมากอ่ะ
สวยมากอะพี่
30ไปเรื่องเรียนยังไงเดี๋ยวทีหลังก็ได้พี่
โอ้โห นี่นะฮะ ถ้าเกิดผู้หญิงนะครับอายุ 30 แล้วยังเป็นแบบนี้อยู่นะครับ ผมว่าเป็นใครเนี่ยก็ไม่สนทั้งนั้นแหละครับ ซึ่งตอนนี้นะครับไผ่กำลังพูดถึงพี่อีฟศิระฉายานะครับสาวสวยสุดเซ็กซี่ในวัย 30 ปี และตอนนี้เขามาพร้อมกับซิงเกิลใหม่ 30 แล้วไงนะครับเป็นเพลงจังหวะสนุกสนานนะครับกลิ่นอาย Black Music ซึ่งเป็นสไตล์เพลงที่พี่อีฟชื่นชอบนั่นเองนะฮะหลายคนอาจจะมองว่าผู้หญิงที่มีอายุมากกว่า แล้วก็มีแฟนเด็กกว่าเนี่ยเป็นเรื่องผิดปกตินะครับแต่ไผ่ว่าถ้ารักกันเข้าใจกันก็พอแล้ว ซึ่งเพลงนี้นะครับแต่งจากประสบการณ์จริงของพี่อีฟเลยนะฮะตอนสาวๆที่ว่าฮอตแล้วเนี่ยตอนนี้อายุ 30 เนี่ย ฮอตกว่าอีกฮะ
เมื่อเราพบสบตาเรานั้นถูกใจเมื่อเธอนั้นจ้องมาตัวฉันหวั่นไหวอะไรก็คงไม่สำคัญจริงไหม แค่อายุต่างกันเราไม่ต่างใจแค่ฉันเกิดเร็วกว่าเธอไม่เท่าไรแค่นั้นมันคงไม่ใช่เรื่องใหญ่ วัยรุ่นใสๆจะดูแลเธอได้ไงเขาดูแลเธอไม่ได้อย่างฉันหรอกเธอต้องการอะไรจะหาให้ดังใจแค่ขออย่างเดียวอย่าหลอกกันให้เสียใจ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเลขสามและตามด้วยเศษเศษประสบการณ์ฉันนั้นก็พอมีถ้าคบกันดูคงเข้าที่หนึ่งสองก็คงแค่ดูเด็กเลขสามนี่แหละที่ perfect หากมองตากันแล้วเข้าใจ จะเกิดก่อนแค่ไหนก็คงไม่สำคัญ อยากจะรู้ว่าเธอมองหาอะไรจากความรักเราร้อนหรือความเข้าใจบอกเลยว่าหาไม่ง่ายเลยจริงไหม ถ้ารู้สึกดีอยู่ด้วยแล้วอุ่นใจเจอแล้วอย่าเลยอย่าปล่อยให้ผ่านไปเรื่องนี้ต้องลองรับดูกับผู้ใหญ่ วัยรุ่นใสๆจะดูแลเธอได้ไงเขาดูแลเธอไม่ได้ฉันรอ เธอต้องการอะไรจะหาให้ดังใจ แค่ขออย่างเดียวอย่าหลอกกันให้เสียใจ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเลขสามและตามด้วยเศษเศษประสบการณ์ฉันนั้นก็พอมีถ้าคบกันดูคงเข้าที่หนึ่งสองก็คงแค่ดูเด็กเลขสามนี่แหละที่ หากมองตากันแล้วเข้าใจ เพราะเธอคือทุกอย่างที่ใจของฉัน ต้องการ จะให้เธอผ่านไปได้อย่างไร ก็อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเลขสามและตามด้วยเศษเศษประสบการณ์ฉันนั้นก็พอมีถ้าคบกันดูคงเข้าที่หนึ่งสองก็คงแค่ดูเด็กเลขสามนี่แหละที่ perfect หากมองตากันแล้วเข้าใจ ก็อายุมันเป็นแค่ตัวเลขเลขสามอาจตามด้วยเศษเศษ สบการณ์ฉันนั้นก็พอมีถ้าคบกันดูของเขาที่1 2ก็คงแค่ดูเด็กเล็กสามนี่แหละที่ หากมองตากันแล้วเข้าใจ ห่างกันแค่ไหนก็คงไม่สำคัญ
และตอนนี้นะครับใครที่ซื้อบัตรเทศกาลดนตรีอย่าง Voice of Love Music Festival ที่จะจัดขึ้นในวันที่ 29 พฤศจิกายนนี้นะครับทางทีมงานของเราเนี่ยแจ้งมาว่าเราจะมีการเปลี่ยนสถานที่กันสักเล็กน้อยนะครับจากที่เดิมภูธาราฟ้ารีสอร์ทนะครับเปลี่ยนเป็นอ่างเก็บน้ำลำพะเพิงแต่ยังอยู่ในวังน้ำเขียวเช่นเดิมนะครับรับรองว่าถึงแม้จะเปลี่ยนสถานที่แต่ความสนุกและก็ความฟินเนี่ยนะครับยังมีอยู่เต็มเพียบเลยรับรองว่าใครที่ไปเทศกาลดนตรีแบบนี้นะครับจะได้อากาศบริสุทธิ์โอโซนดีๆดนตรีเพราะๆอย่างแน่นอนครับ
ไปด้วยกันไหม ให้ฉันมารับไปส่ง ไปด้วยกันไหม เพราะค่ำคืนอันตราย
ผ่านไปแล้วนะครับกับเทศกาลดนตรีแบบชิลๆนะครับตอนนี้มาเอาใจขา Rock and Roll กันบ้างดีกว่าเทมเทมโอ้โหกับเทศกาลดนตรีนะครับ Rock and Roll Comeback Music Festival ครั้งที่2นะครับหลังจากที่ปีแรกนะครับเราได้รับกระแสตอบรับอย่างดีมากนะครับซึ่งปีนี้เนี่ยก็มันไม่แพ้กันเลยเรามีศิลปินนะครับไม่ว่าจะเป็นแนว Rock and Roll ฮิปปี้แล้วก็ระดมศิลปินร็อกเนี่ยมาอย่างคับคั่งเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นนะฮะซูเปอร์สตาร์ซีโร่ฮีโร่เดอะริชแบนทอยโลโบโซนิกแล้วก็คาราบาวนี่เลยนะครับและในปีนี้นะครับเราจัดขึ้น 2 วันด้วยกันนั่นก็คือ 22-23 พฤศจิกายนนี้นะครับที่มวกเหล็กสระบุรีนะครับใครอยากมันกับคอนเสิร์ตแนว Rock and Roll ก็ไปกันได้เลยครับ และตอนนี้นะครับใครกำลังคิดถึงเสียงหวานๆห้าวๆและมีเสน่ห์ของพี่บีมจารุวรรณนะครับเขากลับมาพร้อมกับโปรเจกต์ของค่ายโมโนมิวสิกบาร์อัลบั้มที่รวมเพลงสำหรับคนที่ไม่มีใครนะฮะกับเพลงนี้นะครับแค่พูดชื่อเพลงเนี่ยน้ำตาก็จะไหลแล้วนะครับกับเพลงนาทีเดียวอย่างกับ10 ปีเพลงที่มีเนื้อหานะครับเกี่ยวกับความรักที่ยากจะลืมนะครับแม้เวลาของเราเนี่ยจะผ่านไปแค่1นาทีแต่อย่างกับผ่านไป10 ปีเลยทีเดียวนะครับและเพลงนี้ที่สำคัญเนี่ยได้เสียงห้าวๆแล้วก็มีเสน่ห์ของพี่บีมจารุวรรณบวกกับเปียโนเมโลดี้ที่เพราะๆนะครับทำให้เราได้ตอกย้ำถึงความเจ็บปวดแล้วก็ความเศร้าในเรื่องของความรักกันเลยทีเดียว
คืนนี้มันว่างเปล่า จบไปแล้วกับรักที่สร้างกันมาเหลือตัวคนเดียวบนเส้นทางที่ยาวไกลสุดตา เป็นคนไม่มีใคร อยู่มันไปกับความมืดมิดในใจ ต้องทนเดียวดายคิดถึงคนที่เขาไม่กลับมา ก็พยายามจะลืมแต่เหมือนความจำยังอยากเก็บเธอไว้เหงานาทีเดียวยังกับ10 ปีไม่รู้จริงๆจะทนอย่างไร มันหนักเกินไป มันเหงาจนเกินไป ในคืนที่มันไม่มีเธอเหงานาทีเดียวยังเจ็บจนชาแล้วที่ตามมาจะเจ็บแค่ไหน จะต้องทำใจอย่างไร ถ้าจากนี้มันทนไม่ไหว หรือต้องเหงาตลอดกาล คืนนี้มันหนาวใจ ไม่มีเธออีกแล้วในห้องเดิมๆน้ำตามันซึมเพราะว่ารักยังคงเดิมเสมอ ก็พยายามจะลืมแต่เหมือนความจำยังอยากเก็บเธอไว้เหงานาทีเดียวยังกับ10 ปีไม่รู้จริงๆจะทนอย่างไร มันหนักเกินไป มันเหงาจนเกินไป ในคืนที่มันไม่มีเธอเหงานาทีเดียวยังเจ็บจนชาแล้วที่ตามมาจะเจ็บแค่ไหน จะต้องทำใจอย่างไร ถ้าจากนี้มันทนไม่ไหว หรือต้องเหงาตลอดกาล เหงานาทีเดียวยังกับ10 ปีไม่รู้จริงๆจะทนอย่างไร มันหนักเกินไป มันเหงาจนเกินไป ในคืนที่มันไม่มีเธอเหงานาทีเดียวยังเจ็บจนชาแล้วที่ตามมาจะเจ็บแค่ไหน จะต้องทำใจอย่างไร ถ้าจากนี้มันทนไม่ไหว หรือต้องเหงาตลอดกาล แล้วต้องเหงาถึงเมื่อไร อีกกี่พันหมื่นเหงาที่ต้องเจอจากวันนี้เพราะคิดถึงเธอเหงานาทีเดียวยังเจ็บจนชาแล้วที่ตามมาจะเจ็บแค่ไหน จะต้องทำใจอย่างไร ถ้าจากนี้มันทนไม่ไหว หรือต้องเหงาตลอดกาลต่อจากนี้จะทำอย่างไร หรือต้องเหงาตลอดกาล
ทิ้งท้ายไปด้วยข่าวคราวของนักร้องหนุ่มสุดหล่อนะครับถังเบียร์ดีกรีผู้ชนะเลิศจากการประกวดเวที True Academy Fantasia Season 10 นะครับซึ่งตอนนี้เนี่ยเขามีซิงเกิลแรกนะฮะในฐานะศิลปินเดี่ยวเป็นของตัวเองแล้วนะครับกับเพลงนี้เลย Shut Up and Dance นั่นเองครับ ซึ่งซิงเกิลนี้นะครับถังเบียร์ของเรามีส่วนร่วมเสนอไอเดียแบบเยอะแยะมากมายเลย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเพลง costume หรือว่าจะเป็นท่าเต้นนะครับเพลงที่มีจังหวะสนุกสนานนะฮะฟังแล้วสามารถเต้นตามไปได้อย่างมีความสุขนะครับบวกกับ sound ดนตรีอิเล็กทรอนิกส์ที่บ่งบอกความเป็นถังเบียร์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับตอนนี้เนี่ยไผ่มีเบื้องหลังในการทำงานความขยัน รวมไปถึงความรู้สึกในการทำซิงเกิลล่าสุดของถังเบียร์มาฝากกันด้วยกับเพลงนี้เลย Shut Up and Dance ครับ
ถ้าจะถามว่าตอนนี้ผมอยากทำอะไรใช่ไหมอยากทำเพลงเร็ว
เพลง New Single นะครับ ก็เป็นชื่อเพลงว่า Shut Up and Dance ซึ่งเพลงนี้ความหมายของมันก็คือแบบเฮ้ยหยุดก่อน เต้นก่อนเดี๋ยวค่อยคุยกันทีหลัง เต้นให้จบก่อนดีกว่า
คือโอเค เพลงร้องง่าย เราร้องได้อยู่แล้ว แต่ต้องสนุก
รู้สึกกดดัน แล้วก็ตื่นเต้นมาก คือด้วยความที่เราไม่มีประสบการณ์ เพราะว่าเรา โอเคเราออกมาจาก True Academy Fantasia เราเป็น The Winner แต่ว่าไม่ได้การันตีอะว่าการเป็น The Winner จะเป็นที่โด่งดังทั่วโลก หรือว่าผลงานออกมาแล้วทุกคนจะชอบ
กวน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  ดีขึ้นดีขึ้น
Every day, yeah, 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 yeah. Everybody dance with me.
ปั๊มปั๊มปั๊มและตอนนี้นะครับถึงเวลาแล้วที่เราจะได้รับรู้ชาร์ตเพลงนะครับว่าเพลงไหนเป็นเพลงที่ฮิตเพลงไหนเป็นเพลงที่จี๊ดโดนใจอันดับเพลงไหนจะขึ้นอันดับเพลงไหนจะลงติดตามได้เลยในช่วงนี้ของเรากับ Beat Hit Top 5 Beat Hit Number 5 นะครับตกลงมาอยู่อันดับที่ 5 กันเลยทีเดียวกับเพลงแนวแนวกวนๆของ 10 to 12 กับเพลงนี้เลยปฏิญาณ
โดนมนต์สะกดฉันแหกกฎขอเพียงได้ใกล้เธอ Lady
สายตาคู่นั้นทำเอา crazy ก็เธอไม่เหมือนใคร Baby ฉันลืมไปแล้วกลัวความรัก ขอเพียงได้ใกล้เธอ baby
Beat Hit Number 4 นะครับเข้ามาเป็น New Entry ประจำสัปดาห์นี้ของเรากันด้วยนะครับกับเพลงที่มีจังหวะสนุกสนานแนว Modern Rock จาก Super Sub กับเพลงนี้เลยที่ที่ไม่มีเรา
ที่มีเธอ วนอยู่ในใจของฉันท้องทะเลก็มีเธอในวันวานฟ้าสีครามก็มีเธอในวันนั้นฉันต้องไปพบเธอที่ที่ไม่มีเธอ โลกกลมๆก็มีเธอในวันก่อนหรือต้องไปถึงดวงจันทร์จึงจะพ้นฉันต้องไปพบเธอที่ที่ไม่มีเราทั้งสองคน
Beat Hit Number 3 นะครับเข้ามาเป็น New Entry ประจำสัปดาห์นี้ของเรากันด้วยนะฮะสงสัยตอนนี้เนี่ยกระแสเลข 3กำลังมาแรงนะฮะเพราะว่าเพลงนี้เนี่ยนะครับเป็นเพลงของสาว 30 อย่างพี่อีฟศิระฉายากับเพลง 30 แล้วไง
เธอต้องการอะไรจะหาให้ดังใจ แค่ขออย่างเดียวอย่าหลอกกันให้เสียใจ อายุเป็นเพียงแค่ตัวเลขเลขสามและตามด้วยเศษเศษประสบการณ์ฉันนั้นก็พอมี ถ้าคบกันดูคงเข้าที่หนึ่งสองก็คงแค่ดูเด็กเลขสามนี่แหละที่ perfect หากมองตากันแล้วเข้าใจ อู้จะเกิดก่อนแค่ไหนก็คงไม่สำคัญ
Beat Hit Number 2 นะครับต้องยกให้กับเพลงนี้เลย เพลงที่เราเนี่ยนะครับฟังแล้วอยากจะย้อนเวลากลับไปแก้ไขสิ่งผิดพลาดที่มีในอดีตนะครับเพลงดีๆจาก SPF กับเพลงนี้เลยใช้โอกาสเปลือง
อยากจะนึกย้อนเวลา รักคืนมาก็สายกันแล้วใช่ไหม หนึ่งชีวิตนี้ที่มันขาดเธอฉันเองเพิ่งเข้าใจ โลกที่อ้างว้างเดียวดายก็เหมือนจะตายมันสมควรแล้วใช่ไหม ที่ฉันใช้โอกาสเปลืองจนสายเกินไปจะรักให้เธอคืนมา
Beat Hit Number 1 นะครับยังคงอยู่ในอันดับที่1นะฮะกับการรวมตัวแบบสุดขั้วของวง Blackhead และ Tattoo Color นะฮะกับแนวดนตรีที่ไร้ขีดจำกัดไร้ข้อแม้กับเพลงนี้เลย No Chain
เปล่งเสียงร้องไปก็เท่านั้น เสียงดนตรีไม่มี ไม่ว่าอายุเท่าไร Music has no generation.
เป็นยังไงกันบ้างครับกับการรายงานอันดับชาร์ตเพลงของเราในสัปดาห์นี้นะครับมีเพลงไหนที่ฮิตเพลงไหนที่จี๊ดโดนใจเพื่อนๆกันบ้างนะครับและสัปดาห์หน้าจะมีเพลงไหนขึ้นเพลงไหนลงเพลงไหนจะเข้ามาเป็น New Entry ของเรานะครับติดตามได้เลยใน Beat Hit Top 5 เป็นยังไงกันบ้างครับกับข่าวสารในวงการเพลงที่ไผ่นำมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆในวันนี้นะฮะเรียกได้ว่าเต็มอิ่มแล้วก็จุใจกันเลยทีเดียวใครที่พลาดตอนไหนในรายการของเรานะครับสามารถดูรีรันได้เลยในวันพรุ่งนี้ 11 โมงตรงนะครับหรือเข้าไปดูได้เลยที่ Official YouTube นะครับที่สำคัญตอนนี้สามารถดูออนไลน์ได้แล้วด้วยใครอยากจะดูก็รีบๆเข้าไปดูซะนะครับและวันนี้ไผ่หมดเวลาลงแล้วนะครับสามารถติดตามรายการ NewsBeat จังหวะจีจีจี๊ดของคนฟังเพลงได้ใหม่ทุกวันอาทิตย์ 11 โมงตรงทางช่อง The Living Show วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ
Let's go, let's go.